สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เราจะมาทดสอบนะครับว่า เราซื้อทุเรียนมามันยังไม่สุก ในเน็ตเขาบอกว่าถ้าเราเอาเครื่องดื่มชูกำลัง เอามาบ่มทุเรียนแล้วทำให้มันสุกเร็วขึ้นนะครับ วันนี้เราจะมาลองทำกันครับ ง่ายๆนะครับ มีเครื่องดื่มชูชูกำลังครับ ยี่ห้อ เอ็ม ร้อยห้าสิบ แล้วก็ทุเรียน ทุเรียนดิบ แล้วก็มีทิชชู่อันหนึ่งครับ นี่ครับเปิดมาแล้ว แข็งโป๊กเลย
แข็งอยู่นะคะ
สีเหลืองแต่ว่ายังแข็งอยู่ครับ ยังแบบแข็งโป๊กเลย กินไม่ได้แน่นอน นิ้วหักเลย แล้วปิดไว้เหมือนเดิม แล้วก็วิธีการก็คือว่าเปิดนะครับ เสร็จแล้วก็ เทใส่นิดนึง ให้มันชื้นๆ ให้ให้กระดาษมันชุ่มๆนะครับ เสร็จแล้วก็เอาไปห่อที่ขั้วมัน เสร็จแล้วก็เอามาห่อตรงนี้ ปิดไว้ อยู่ตรงขั้วมันแค่นี้ เสร็จแล้วก็เอายางรัดไว้จบ แล้วก็ทิ้งไว้ในที่แห้งนะครับ อย่าเอาไว้ในที่ชื้นนะครับ มันจะสุกยากขึ้น
กี่วัน
วันประมาณไม่เกินสองวันนะครับ ใช่ โอเค
A few moments later.
โอเคครับ ครบแล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เมื่อกี้ลองผ่าดู เปิดดูตรงนี้
อ่ะ เปิดดูรอยเดิมที่เมื่อวาน
เปิดดูรอยเดิม ใช่
อ่า
อ่า สุกแล้ว เหลืองๆเลยแล้วก็
จิ้มจิ้มดูแล้วมันเริ่มนิ่มแล้วนะคะ
มีครับ นิ่มแล้ว
ไม่น่าเชื่อ
เออ แปลกจัง เดี๋ยวเราลองมาผ่าดูเนาะ
อันนี้จุกที่เราใส่ เอ็ม ร้อยห้าสิบ ไปเมื่อวานนะคะ
สรุปนะครับ สุกนะครับ ทานได้หวานอร่อยนะครับ แล้วก็น่าแปลกเนาะ ทิ้งไว้คืนเดียว สุกเลย แต่ว่าก่อนหน้านี้เราเอาวางไว้เฉยๆนะครับ ประมาณ สามสี่ วันแล้วมันก็ยังไม่สุกนะ ใช้ เอ็ม ร้อยห้าสิบ คืนเดียว ได้ผล very good